ไต้หวันเพิ่มการป้องกันโรคอหิวาต์แอฟริกาในสุกร ล่าสุดสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเมืองจางฮว่าได้ตรวจค้นร้านขายอาหารและสินค้านำเข้าจากเวียดนามที่เปิดกิจการมาแล้ว 4-5 ปี พบเนื้อไม่ทราบแหล่งที่มาจำนวน 5.5 กิโลกรัม จึงทำการยึดเนื้อดังกล่าวไปตรวจสอบ ขณะที่ตลาดขายเนื้อเมืองยุนหลินก็มีความกังวลกับกรณีลักลอบนำเข้าเนื้อและทำการแจ้งว่าไม่มีความเกี่ยวข้องกับการลักลอบนำเข้าเนื้อหมูนอกจากนี้ที่เขตเฉียวกังและกังซันนครเกาสงก็ตรวจพบผลิตภัณฑ์เนื้อต้องสงสัยเช่นกันขณะเดียวกันที่เมืองเหมียวลี่ค่ะตำรวจก็ได้จับตาดูคู่สมรสชาวเวียดนามรายหนึ่งซึ่งเมื่อเข้าไปตรวจค้นที่บ้านกลับพบเนื้อหมูไม่ทราบแหล่งที่มาเพียง300 กรัมแต่เนื่องจากพบบันทึกการจัดส่งสินค้าที่ผิดปกติตำรวจจึงเชื่อว่าปริมาณเนื้อน่าจะมีมากกว่านั้นจึงนำตัวมาสอบสวนเพิ่มเติมในที่สุดก็ให้การสารภาพว่าเนื่องจากกลัวโดนตำรวจจับเพราะทำการกักตุนเนื้อวัวกับเนื้อหมูไว้ในปริมาณเยอะเกินไปเลยนำเนื้อทั้งหมดใส่ลงไปในถุงขยะจำนวน5ถุงใหญ่และนำไปทิ้งที่รถขยะโดยทั้งหมดเป็นเนื้อที่ลักลอบนำเข้ามาจากประเทศเวียดนามทั้งนี้เจ้าหน้าที่จะทำการสอบสวนและขยายผลเพิ่มเติมว่ายังมีร้านค้ากับซัพพลายเออร์อื่นๆเกี่ยวโยงอีกหรือไม่เพื่อสกัดกั้นและตัดช่องทางลักลอบนำเข้าเนื้อสัตว์ผิดกฎหมายทั้งหมดมณพรชัยวุฒิทีมข่าว Rti ภาคภาษาไทยรายงาน